แนะนำโน้ตบุ๊ก Intel 5 รุ่นยอดนิยม มีรุ่นไหนบ้างต้องไปดู มาเริ่มกันที่รุ่นแรกครับกับ Acer Nitro 5 โน้ตบุ๊กเกมมิ่งขวัญใจมหาชน ตัวนี้มาพร้อมกับการดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ครับดำแดงดุตามสไตล์ของเขาเลย และที่สำคัญเลยนะครับ สเปคเนี่ยมาพร้อมกับ CPU Intel Core i5 Gen 10 ครับ แล้วโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับยังมาพร้อมกับ RAM 16 GB จากเดิมๆโรงงานเลยไม่ต้องแกะแงะเพิ่มให้มันเสียเวลานะครับ เพราะว่าโน้ตบุ๊กส่วนใหญ่จะมาพร้อมกับ RAM 8 GB เท่านั้น แต่ว่า Nitro 5 ให้มาถึง 16 GB นะครับ อีกทั้งหน้าจอครับ ยังเป็นหน้าจอแบบ sRGB 100% 144 Hz นะครับ เล่นเกมก็ได้ ทำงานก็ดี สเปคครบ ๆ แบบนี้มีแต่ Acer Nitro 5 เท่านั้นนะครับ ราคาเริ่มต้นสำหรับสเปค Intel Core i5 Gen 10 นะครับ อยู่ที่ 31,900 บาทเท่านั้นครับ เครื่องที่ 2 มาต่อกันที่ ROG Strix G15 โน้ตบุ๊กเกมมิ่งจาก ASUS ที่บ่งบอกถึงความเป็นเกมเมอร์ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ มาพร้อมกับการดีไซน์ที่ออกแบบโดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากมอเตอร์ไซค์ BMW นะครับ อีกทั้ง RGB ยังให้มาแบบจัดหนักจัดเต็มด้วยคีย์บอร์ด RGB แล้วยังมี Surround Light Bar คือแถบไฟ RGB รอบๆตัวเครื่องนะครับ ถ้าเอาโน้ตบุ๊กระดับเดียวกันเนี่ยมาวางเรียงรายกันนะครับ ROG Strix G15 บอกเลยว่าเด่นสุดแน่นอน อีกทั้งครับ หน้าจอยังมาพร้อมกับหน้าจอ 144 Hz IPS รองรับการเล่นเกมโดยเฉพาะนะครับ รวมไปถึงระบบระบายความร้อนยังมีประสิทธิภาพสูงอีกด้วย สเปคครับ เริ่มต้น Intel Core i5 การ์ดจอ NVIDIA GeForce GTX 1650 RAM 8 GB ในราคาเพียงแค่ 32,900 บาทกับโน้ตบุ๊กเกมมิ่งพันธุ์แท้ครับ มาต่อกันที่เครื่องที่ 3 กับ HP Pavilion Gaming 16 รุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอขนาดที่ใหญ่ถึง 16.1 นิ้ว 144 Hz ด้วยนะครับ ซึ่งปกติแล้วชาวบ้านชาวช่องเขาจะให้มาเพียงแค่ 15.6 นิ้วเท่านั้น อีกทั้งการออกแบบดีไซน์ครับ เน้นความเรียบง่ายในสไตล์ HP ดูหรูหรา มีความเป็นผู้ใหญ่ แต่แฝงไว้ด้วยไฟสีเขียวให้ความเป็นเกมมิ่งได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ ใครที่ชอบความแหวกแนวไม่ RGB ฟรุ้งฟริ้งเหมือนชาวบ้านเขา เน้นความเขียวๆ เป็นสายเขียวต้องนี่เลยครับ HP Pavilion Gaming 16 ส่วนสเปคก็คุ้มค่าครับ มาพร้อมกับ CPU Intel Core i5 10300H RAM 8 GB SSD 512 GB การ์ดจอ NVIDIA GeForce GTX 1650 Ti ในราคาเริ่มต้นสุดคุ้มครับ เพียงแค่ 30,900 บาทเท่านั้น สเปคบอกเลยว่าไม่แพ้ใคร แถมยังให้ราคาที่ถูกกว่าหน้าจอที่ใหญ่กว่าต้อง HP Pavilion Gaming 16 เครื่องนี้เลยนะครับ มาต่อกันที่เครื่องที่ 4 กับ MSI GF 65 เครื่องนี้บอกได้เลยว่าเป็นโน้ตบุ๊กเกมมิ่งพันธุ์แท้มาพร้อมกับสเปคแบบจัดหนักจัดเต็มครับ การดีไซน์ออกแบบเน้นความสวยงามดำแดงดุเกมมิ่งจ๋าๆจาก MSI ใครเห็นก็ต้องรู้ว่าไอ้นี่เกมเมอร์แน่นอนนะครับ อีกทั้งหน้าจอยังให้ขนาด 15.6 นิ้ว 120 เฮิรตซ์รองรับการเล่นเกมโดยเฉพาะ คีย์บอร์ดสีดำแดงดูดุดันมาพร้อมกับชุดระบายความร้อน Cooler Boost 5 บอกเลยว่าเย็นจับใจแน่นอน อีกทั้งสเปคตัวเครื่องครับ มาพร้อมกับ CPU Intel Core i7 10750H การ์ดจอ NVIDIA GeForce GTX 1660 Ti RAM 16 GB SSD 500 GB บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มแบบนี้ในราคาเพียงแค่ 38,900 บาทเท่านั้น ใครอยากได้เกมมิ่งโน้ตบุ๊กแรงๆ สเปคจัดเต็มครับ ต้อง MSI GF65 เครื่องนี้บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอน และเครื่องสุดท้ายกับ Lenovo Legion 5i ตัวนี้มาพร้อมกับการดีไซน์ที่เรียบง่าย แต่แฝงไว้ด้วยสไตล์ความเป็นเกมเมอร์แบบเล็กๆ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับหน้าจอที่สามารถกางได้มากถึง 180 องศา พาเนลจอให้มาเป็น IPS 144 Hz sRGB 100% ความสว่าง 400 nit และ HDR ซึ่งบอกเลยว่าหน้าจอให้มาแบบจัดหนักจัดเต็ม โดดเด่นกว่าโน้ตบุ๊กเกมมิ่งในระดับเดียวกันเลยนะครับ รวมไปถึงคีย์บอร์ดยังให้มาเป็น RGB แบบ 4 โซนิกด้วย และเครื่องนี้ยังมาพร้อมกับสเปคครับ Intel Core i7 10750H การ์ดจอ NVIDIA GeForce RTX 2060 RAM 8 GB ในราคา 42,900 บาท อาจจะดูเหมือนแพง แต่ว่าสเปคให้มาแบบจัดหนักจัดเต็มแบบนี้ ใครที่เป็นเกมเมอร์ตัวจริงต้องการโน้ตบุ๊กเล่นเกมลื่นๆสักเครื่องหนึ่ง Lenovo Legion 5i ถือว่าน่าสนใจเป็นอย่างมากครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับโน้ตบุ๊กเกมมิ่งทั้ง 5 รุ่นที่ผมได้นำมาเสนอไป ใครรักรุ่นไหน ใครชอบรุ่นไหน ใครถูกใจรุ่นไหน ไปหาซื้อกันได้ แต่ก่อนหาซื้อครับ อย่าลืมไปหารีวิวดูกันก่อนนะครับ จะได้เช็คข้อดี ข้อเสียดูซิว่ารุ่นนี้มันตรงใจเราหรือเปล่านั่นเอง ไปดูกันได้ที่channel ใต้โต๊ะคอมนะครับ ผมทำมาให้ดูหมดแล้ว แล้วก็อย่าลืมนะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ใต้โต๊ะคอมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะครับที่ติดตามชม วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย